ห้านะครับหกห้าไม่ต่ออันนี้ หกพันสามร้อย เอ้ย หกพัน คู่ละ หนึ่งพันเก้าร้อย บวก หนึ่งพันเก้าร้อย แล้วก็
สองเก้า
นวะ สองเก้า สวัสดีครับผมแม็ก ตาทิพย์นะครับเดี๋ยววันนี้มีภารกิจไปเช่าพระเครื่องของหลวงปู่โต๊ะนะครับเป็นรุ่นสร้างบารมีพี่คนนี้เนี่ยเขาเคยปิดพระผมไปทีหนึ่งแล้วนะครับปิดไปตอนนั้นจบไปที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย แล้วก็วันนี้เขาก็จะเอาพระนะครับมาปล่อยให้กับผมอีกเดี๋ยววันนี้มาดูกันนะครับว่าจะได้เสียกันหรือเปล่าผมอุตส่าห์ได้เงินจากพี่เขานะครับแต่ว่าวันนี้พี่เขาก็จะมาเอาเงินจากผมอีกตอนนี้เรานัดกันไว้ที่สามทุ่มที่ปั้มปตทถ้าพร้อมแล้วก็ let's go
ฮัลโหล
ครับพี่ผมถึงหน้าเซเว่นนะครับ
ผมก็อยู่หน้าเซเว่นนะครับ ในรถเดี๋ยวผมลงไป
สวัสดีครับพี่ ขอดูก่อนนะครับ เอ่ออันนี้เป็น
โนอ่ะ
นวะมีสองเหรียญใช่ไหมพี่เดี๋ยวนี้เราจะส่องดูความสวยของพระนะครับเพราะว่าอันนี้จะเป็นพระแท้อยู่แล้ว เข้มมาเลย อันนี้พี่ได้ส่องดูบ้างหรือยังครับ
อ๋อก็มีสองบ้างอะครับ ดูของมา
อันนี้จมูกโดนพี่พี่เห็นใช่ไหม
เออ
ตรงปีกจมูกซ้ายพี่ อันนี้มันเป็นคราบอะไรพี่ พี่เห็นไหม
ไม่รู้มันมันมามากับเหรียญมันเขียน
คราบเดิมใช่ไหม
ใช่มันไม่ได้เขียน
เออเพราะปกติผมไม่เคยเห็นคราบแบบนี้ตอนแรกผมเห็นในรูปนี่แหละแต่ว่าผมไม่มั่นใจก็เลยลองมาขอดูแล้วกันแต่อันนี้จมูกดี ที่มาจากสุขุมวิทเจ็ดสิบเอ็ดเลยเหรอครับ
ใช่ใช่
อ๋อแฟนผมทำงานอยู่แถวนั้นสามสี่สามหืมสามสี่สามสาม รถติดไหมครับพี่
ไม่ติดครับ
โล่งๆเลยใช่ไหม
ใช่
อ่าอันนี้โอเค อันนี้มันมีบิ่นตรงนี้ด้วยนะพี่ขอบข้าง
อืม น่าจะเป็นตั้งแต่ตอนปั๊มมา
ใช่ครับอือหือ นี่รอย อันนี้รอยชัดเลยพี่ พี่ส่องดูไหม
ตรงไหนครับ
ตรงนี้ตรงนี้
อ๋อ
เหมือนฟันหนูอะพี่แต่มันมันเป็นตอนที่เขาทำนั่นแหละ พี่พี่เห็นแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
อ่าโอเค
เป็นตอนปั๊มเหรียญเหรอ
อืม อันเนี้ยพี่ลดให้ผมได้ไหม
อันไหนเอ่ย
เอ่อผมผม ผมมองสองอันนี้ไว้ที่บอกไว้
อืม
สี่เหรียญอ่ะจริงๆมันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ไม่ได้ส่วนนะแต่ว่าผมผมให้พี่ดูเลย
มันจะมีอยู่องค์หนึ่งไหมอืมใช่ไหม
ใช่ใช่ตรงเนี้ย ที่ชัดๆเลยมันมีอยู่องค์หนึ่งที่ไม่ร้อยคู่นี้หมื่นสองได้ไหมพี่
โอ้
อันเนี้ยหมื่นสอง ใช่พี่มันมันเป็นมันชัดเลยอะ แต่จมูกอะ โอเคพี่แต่ว่าตรงเนี้ยที่มันชัด
อืม
สี่เหรียญเนี่ยหมื่นห้าเลยพี่
ไอ้องค์ร้อยอ่ะ ขอเป็นราคาหกห้าเลยไหม อันนั้นนะฮะหกพันอ่ะ
องค์ร้อยองค์ร้อย
เพราะพี่อุตส่าห์มา
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะพี่อ่า
<laughs> ไกลเหมือนกันอืมเพราะเลขอ่ะเลขมันก็น่าจะ
อันเนี้ย
พอชดเชยได้เพราะเลขมันค่อนข้างสวย
อ่าเลข เลขเลขผมยอมรับเลยว่าเลขเลขดีเพราะเลขสามหลัก
อืม
แต่จริงพวกนี้เลขสามหลักอยู่แล้ว
ใช่มันสามหลักแล้วแบบเป็นเลขไม่เบิ้ลก็เป็นเลขหาบนะ
อันเนี้ยผมผมให้พี่หกห้าไม่ต่อ
อืม
อ่าเพราะนี้สวย
แล้วหกพันเนี่ย
อันนี้หกพัน
อืม
โอเค
ใช่
หมื่นสองห้าร้อย
หนึ่งสองห้า
งั้นคู่นี้สามพันได้ไหมพี่
โอ้เพราะว่าอย่างที่บอกเนาะเหรียญหนึ่งมันเต็มร้อยอะพี่ก็อยากได้แบบเต็มเนาะ สองพันอะได้อันนั้นอะเอออันนี้ก็ได้นิดนึงแล้วค่ะ สักร้อยหนึ่งอะเหลือพันเก้าอะไรเงี้ยอืมเพราะมันถูกมากแล้วนะ
พี่ปิดไอ้นั่นผมไปใช่ไหม
ใช่พี่ปิดเงินหน้าทองคำไป
อ๋อโอเค นวะพี่เอาเท่าไหร่นะครับ สามห้า
ใช่
หยิบยาก
ถ้าปิดนวะไปอีกองค์เนี่ยพี่ให้สามก็ได้อะไรเงี้ยถือว่าถัวกันอันนั้นไปแล้วกัน
อันนี้นวะเหรอพี่ ใช่ปะ
ใช่นวะ
อืมนวะแหละแต่สีมันออกฉนวนไปหน่อย
อืมใช่สิแล้วแต่องค์นะบางองค์ก็เห็นเต็มบางองค์ก็ไม่เต็มบ้างอะไรเงี้ยแล้วแต่แล้วแต่
อืม
เสน่ห์เหรียญที่ได้มา
ใช่ครับ
แต่ละเหรียญก็ไม่เหมือนกัน
อันเนี้ยสองแปดได้ไหมพี่
ก็
และอันเนี้ยหนึ่งเก้าอันเนี้ยสิบเก้าก็อันเนี้ย
หนึ่งเก้าอย่างเงี้ยองค์
พันเก้า อันนี้พันเก้าพันเก้า
โอ้ไม่ได้สองพันหรอเพราะว่าอันนั้นก็เต็มร้อยนะตาม ก็อันไหนที่เต็มร้อยพี่ก็ให้ก็ราคาที่คุยกัน
มันจะมีองค์หนึ่งที่
ใช่
ที่บินนะพี่
พี่ถึง หักนวะให้เหลือสามถ้วนไงถ้าเห็นว่าจะปิดนวะเพิ่มอีกองค์
อันเนี้ยบิน สามพันห้าผม
ผมว่าลงไปเหลือสามถ้วนสองเก้าแล้วกันนะ
ผมไปขายต่อไม่ได้ คู่นี้พันเก้าพันเก้าได้ไหมพี่ อันนี้ผมจบให้และอันเนี้ยสองเก้าจบเลยแล้วผมผมบวกเครื่องคิดเลขให้เลยว่าต้องจ่ายเท่าไหร่
พัน นะ
อันนี้ตีทีละองค์นะไม่ได้ตีรวมเลยนะ
อืมได้อะถ้างั้นก็ตามนั้นก็ได้
อ่าตามนั้นเลยนะพี่นะอ่าเดี๋ยวผมกดเครื่องคิดเลขให้เอ่ออันนี้หกห้านะครับหกห้าไม่ต่ออันนี้หกพันสามเอ้ยหกพันคู่ละพันเก้าบวกพันเก้าแล้วก็
สองเก้า
นวะ สองเก้า
อืม
หนึ่งหมื่นเก้าพัน สองร้อยนะพี่นะ
อืม
อ่านี่เป็นหนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยเดี๋ยวผมโอนพี่ให้พี่นะ
ได้ได้
หนึ่งเก้าสองร้อยผมได้จากพี่หมื่นเก้าห้าร้อย วันนี้ <laughs> โอเควันนี้ก็เช่าไปนะครับหมื่นเก้าพันสองร้อยบาท พี่คนนี้เขาปิดพระผมไปหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ผมกำไรพี่เขาสามร้อยอันนี้ ใกล้หมดแล้วนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ใช่
อ่าอันนี้ผมคืนพี่ครับ
ครับ โอเค
อ่าโอเคเรียบร้อยครับพี่
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็ปิดพระพี่ไปทั้งหมดห้าองค์นะครับแล้วก็เป็นเงินทั้งหมด หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย พี่คนนี้เขาปิดพระผมไป หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับ ส่วนต่างที่ได้ผมผมคือได้สามร้อยแต่ผมได้พระมาห้าองค์พี่เขาเอาของผมไปองค์หนึ่งนะครับถือว่า เป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับวันนี้ก็มาเช่าพระที่หน้าเซเว่นนะครับตรงปั้ม PTT สามทุ่มกว่าๆก็ถ้าเกิดว่าใครนะครับมีพระเครื่องนะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับหลวงพ่อรวยก็สามารถส่งมาให้ผมดูได้นะครับที่ Line แอดได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าผมชอบเดี๋ยวจะทักกลับไปนะครับ ไป